ของโยมเอ๋ยจนลางกายเกยบนเชิงตะกอนจะจากโยมไปโยมอย่าอะไร อาวรณ์นายน้อมคำนับก็เนมารับเอาพรจากฉันเสียก่อน
โอ้โห กลัวเป็นนางฟ้าตาเหล่
สักเส ประการ อายุแท้
ว่าอายุแท้ฉันให้แค่ลอยจะมากหรือน้อยอย่าตามปานันนวันนังชวีให้เมียสีสันให้ผุดพองผิวพรรณ ดังจานเพ
เป็นทวนสุขัง
น
โยมสุขีจงสุข ทวีน จะวายเว้นโยมสุขดี ว่าแลดูเด่น ให้สุขก็เด่น ดังดวงดาว
ให้สุขเท อย่าเพทุกข์จะเริญสุขอย่าได้โศกเศร้าให้สุขจรเทแรร่างกายแก่เท่าอายุโยมลาวให้ครบหนอจำนวน
วันสุขทางโลกสุขทางธรรม ให้สุขเป็นน้ำและเป็นนวลสุขชาตินี้ให้มีครบถ้วนสุขชาติหน้าล้วนให้เลิศนาวิไล
พลังกำลังขอให้ตั้งมันมันเถื่อนชัดทัน ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจจิตที่รูปนิมิตถวายขอฝากคุณโยมวังเคียนเขาไว้ ให้ถาว
วอนว่าเกติตังโอลาโอปัตนาทิตัง
ร
ให้สมดัง ดังที่อวยพรปีออกจากอกดับโลกไอร้อนหยุดพิมพ์แลพรก็ลดนาคำพ
ให้อียู่ด้วยได้ จะอยู่กับโยมที่นี้ ให้อยู่ด้วยได้ จะอยู่กับโยมที่นี้จะเป็นจะตายก็จะไม่นายแนงนี้จะอยู่ ที่นี่กับคุณนายญาติโย
นะถ้าหากเราอยู่กับโยมนั้นแล้วนะก็จะ
ม
ได้ผ้าที่ไหนนะมาห่มไม่มีอะไร มาป้องมาปิดกั้นลมไม่มีผ้าห่มมีแต่จีวรนะเรือก็บ้า ง
หนาวลมโบราณเขาให้ห่มผ้า
ชาชาชา
หนาวฟ้าโบราณเขาให้ผิงไฟ ฉันหนาวใจก็เพราะไม่มีผ้าห่มจะได้ผ้าห่มจากโยมที่นี่สักคนละผืนสองผืนเอาถึงจะเทศไปถึงเที่ยงคืนจะเท้าน้ำค้าง
โอ้ เฮ้ย เที่ยงคืนอาเทศองค์เดียวนะ
อ้าว
พรใดที่ว่าล้ำธรรมใดที่ว่าเลิศ สิ่งใดๆไหนที่ประเสริฐจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการกล่าวคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอได้พากันมาพิบาลบันดาลสุขคุณโยมทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงบรรดามี อย่าได้มาก้ำกายราวีให้เคืองใจระทมทุกข์จงอยู่เป็นสุขเกษมสันตลอดชีวันอายุไข นึกประสงค์สิ่งใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่คุณโยมทั้งหลายในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทิน วังก็มีด้วยประการฉนี้